หนูรอคำตอบอยากได้ของชอบจากป้าป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามาดึกจังป้าป้าค่ะ ป้าใจดีมาทุกทีของมาลัยถามหน่อยได้ไหมคืนนี้จะให้กี่พวง สวัสดีค่ะ
โอ้โหแข้งปัดเลยเฮ้ย
ไอ้อีกระเทยดำเมี่ยมเลยอ่ะ
ป๋าสั่งอะไรหรือยังอะแม่รู้ใจจังอะสั่งที่หนูชอบแปะซาป่าช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสอะหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบมะดินอยากกินอยากกินอะหนูชอบชอบกุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลอะหนูชอบชอบป่าขาไปเที่ยวกันไหมภูเก็ตเชียงใหม่อะหนูชอบชอบรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับโชว์พี่จิวอะหนูชอบชอบป้าป้าขา ว่าไงเมื่อไรนะป้า
โอ้โห
ป้าป้าขาที่ว่าให้รอคำตอบจำได้ไหมป้าบอกจะให้ของชอบหนูรอคำตอบอยากได้ของชอบจากป้า
ไอ้ก้อนมึงถ่ายตัวเองหรือถ่าย
ชะ
ลุงกับป้า เอามาเซ็ตยังเนี่ยจ้าขอบคุณแม่จ๋า โอ้ยแม่ทำไมแกสะออนฉันแท้เอาเอาเป็นทองได้ไหม จ้า แม่ขอสาวแหล่
โอ้โหสาวเลยอีกแล้ว
ป่าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้ใจจังอะสั่งที่หนูชอบแปะสาป่าช่อนตัวใหญ่จมยำน้ำใส่หนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบมะดิงอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเผาเอาตัวโตโตสั่งเป็นกิโลอะหนูชอบชอบป่าค่ะไปเที่ยวกันไหมภูเก็ตเชียงใหม่อะหนูชอบชอบ
คนไหนแม่ เชิญนั่นแหละ
เก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับโชว์วิจิวหนูชอบชอบป่าขาอยากได้คอนโดอยู่แบบไฮโซหนูชอบชอบป้าป้าขา ไอ้รักป้า
ขอบคุณค่ะแม่
ป้าป้าขา
โอ้แม่
จำได้ไหมป้าบอกจะ
โอ้โห
แม่
ให้ของชอบหนูรอคำตอบอยากได้ของชอบจากป้า ขอบคุณขอบคุณค่ะ
แม่มาจากกรุงเทพ
ใช่
แก เจ้าของโรงงานสบู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้ำใจมอบให้ด้วยนะคะ
นี่ ไม่ต้องมองสวยกว่าเยอะไอ้ นี่ใครมองเธอเหรอเนี่ย นี่เธอเอาชุดอะไรมาให้เราใส่วะเนี่ย
อันนี้ ชุดอันนี้ไง
อะไรสิ
มาลีฟิเซนต์
หืม
มาลีฟิเซนต์
หาว่ากูดูยังไงแกเป็นหมาไฮดีน่า ขอบขอบคุณพี่สาวเด้อ
ขอบคุณครับ
พอดีแต่คุณได้ค่าหวยเขาพอดีเลย ขอบคุณแม่ใหญ่โอ
ขอบ้คุณครับ
ย อ้าวพี่นางแกเดินไปทางไหนนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนี่คนดีมีแต่น้ำใจพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามหมูมาเพิ่มอีก ขอบคุณค่ะ เด็ดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เลิศมากค่ะพี่มืดอีดอกมึงจะเอาไหมกระตังอ่ะอีดอก
เดี๋ยวชุดกูแตกอีห่าเลย
โอ้ยอีกระเทยซุ่มซ่าม
ขอบคุณครับ
โอ้ยดูแม่งดำดำใส่ชุดสีน้ำเงิน กูเลยมองไม่รู้เลยตัวมึงมึงอย่าผ่านไปตรงมืดๆเด้อ นี่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้กูว่าแม่คนนี้ขายของอยู่จัตุจักรเนี่ย
เออ ขอบคุณครับ
อะไรแกก็ให้เองจ้าขอบคุณเด้อ
เอ้ย มันขาดอ่ะ
แม่แม่ให้พวกฉันอย่างงี้ผัวกับบ้านบ่นบ้างไหม ล้อเล่นล้อเล่น
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวก เสียงเด็กอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยงฟังเสียงที่น้ำชายคลองเมื่อยามว่าเวมนมองฟังเสียงนกร้องชาติก็ไม่ใจ เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวก เสียง
โอ้ยพอดี หามุ
เอ๊ะ ไอ้ห่าไอ้เต้นประพันนกเป็นห่า
ป้า
ขานี่คือราชนีนกแสก
อ๋อ
ไป
เอาที่ป้าแต่งตัวมาในทีมราชนีนกแสกเหรอ
ใช่
อันนี้อะ
ปู่ไก่แก้วค่ะ
โอ้โห ขาดแต่ปีกเท่านั้นแหละ
ไม่มีปีกหาไม่ทัน
อีดอกปีกมึงหายเนี่ย
เออกลัวจะไปเอาถาดมัดมามัดแล้วแหละ
มึงอย่ามามัดเลยกูนึกว่ากระหัง
หนูชื่อสิงห์ เป็นลูกคน ที่สอง
สวยมากหลานฉัน
ไม่เคยจ้องห้อง เหิมเธอ
สวยเหมือนป้า
ไอ้สิ่งมันซื่อ เหมือนคนเซ่อถูกเขาแกล้งจนเก้อไกลไกล สิ่งเป็นชายแท้ ไม่ใช่กระเทยเกิดมาสิ่งไม่เคยสู้ใคร
นี่เธอไป
ขอบคุณคุณแม่ขา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ